สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องๆ พี่ชื่อแบมนะคะ สาขาแมคคาทรอนิกส์ปีสองค่ะ
พี่ชื่อพี่แม็กซ์นะครับ อยู่สาขาแมคคาทรอนิกส์ปีสองเหมือนกันครับ
วันนี้เราจะพาน้องๆมาดูสาขาอิเล็กทรอนิกส์ของเรานะคะ
ส่วนที่พวกพี่จะพาไปดูในวันนี้นะครับ เป็นเพียงส่วนเดียวของสาขาเท่านั้น แต่ว่าพวกพี่ได้เลือกส่วนที่ดีที่สุดมาให้น้องๆได้ดูกันครับ
ก็ห้องแรกที่เราจะไปดูนะคะ ก็จะเป็นห้อง stream แล้วก็เป็นห้องไลฟ์อะไรนะ อ๋อ mini studio ค่ะ อุ้ยไฟติด ตรงนี้ไฟนะคะ เราจะเป็นระบบเซ็นเซอร์ค่ะ เมื่อเราเดินผ่านเซ็นเซอร์จะติด ก็ไฟก็จะติดด้วยค่ะ แต่เมื่อเราเดินออกมา สามสิบถึงสี่สิบ วินาที ไฟก็จะดับลงค่ะ นี่นะคะ เป็นไฟระบบเซ็นเซอร์ค่ะ
ส่วนจอทีวีนี้จะเป็นจอทีวีที่ว่าเชื่อมต่อมาจากห้อง live stream นะครับ จริงๆอ่ะจอทีวีนี้เป็นจอเล็กแต่เรามาต่อให้เป็นสี่มุมเพื่อให้จอใหญ่ขึ้นแล้วก็ได้อรรถรสมากขึ้นครับ ต่อมานะครับ ห้อง stream นี้เป็นห้อง stream ที่ว่ามีอุปกรณ์ stream ทั้งหมดเลย เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนผมแนะนำอุปกรณ์สตรีมมิ่งนะครับ
ขณะนี้นะคะกำลังรอทั้งสองทีมนะคะเข้าการแข่งขันอยู่นะ
พูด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 
เอ่ออุปกรณ์ใน stream นะครับ มีกล้องแล้วก็มี background นะครับสกรีนสีเขียวสีขาวหรือว่าก็สีฟ้าก็ได้นะครับ แล้วก็มีไฟปรับแสงก็ได้
ส่วนเรื่องการ live stream นะครับ การ live stream ในคอมพิวเตอร์นั้นมีทั้งข้อดีและข้อเสีย เอ่อแล้วก็ส่วนเรื่องการตัดต่อในโปรแกรมตัดต่อในคอมมีโปรแกรมที่ดีมาก แล้วก็ข้อเสียที่เยอะพอสมควร ส่วนหัวข้อต่อไปเดี๋ยวพี่จะพา เดี๋ยวพี่จะให้เพื่อนพี่นะครับ พาชมทัวร์ขึ้นชั้นบนนะครับ
ก็ในส่วนของชั้นบนนะคะ เราจะพาน้องๆไปดูเรื่อง ไอ อาร์ เอ็ม อาร์ ซี แขนกล แล้วก็เรื่อง เอ จี วี ค่ะ
เห็นว่าจะมีจอทีวีนะครับ ซึ่งจอทีวีเนี้ยจะมีทั้งผลงานการแข่งขันที่โรงเรียนเราได้ไปแข่งขันด้วยนะครับ ซึ่งล่าสุดก็จะเป็นของ อาร์เอ็มอาร์ซี
อาร์เอ็มอาร์ซีค่ะ
นะครับ
จะเป็นหุ่นยนต์ช่วยภัยผจญภัยพิบัติอะค่ะ ที่ช่วยผู้ประสบภัยที่
เอาให้คาเชนไป นี่ครับต่อไปก็นี่จะเป็นตัวอย่างของวงจรไฟวิ่งนะครับ ซึ่ง ทางโรงเรียนเราเนี่ยทั้งอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับในการต่อวงจรก็จะมีเตรียมให้นะครับ อย่างแท็บเล็ตเนี้ยเฉพาะในแผนกของเรานั้นมีมากกว่า ยี่สิบ เครื่องครับ แล้วก็ ทางโรงเรียนจะมีการเตรียมตัว power supply แล้วก็
Oscilloscope Oscilloscope ครับ
ออสซิลโลสโคปไว้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ท่านั้นเป็นหุ่นยนต์แขนกลครับ
เอ่อส่วนหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับ ก็จะดูจากลักษณะแล้วมันจะ เอ่อเขียนโปรแกรมยากนะครับ แต่ทาง โรงเรียนหรือว่าทาง e-tech ของเรา เอ่อ ทาง e-tech ของเราไม่อยากให้มันดูยากก็เลยแบบหยิบของตัว template มาครับก็ นะครับ
ส่วนมากหุ่นยนต์นี้เราจะเห็นในตามอุตสาหกรรมค่ะจะเป็นแต่ว่าจะเป็นตัวใหญ่กว่านี้ แต่ว่าทาง e-tech เราได้นำมาเป็นตัวแข่ง clipper เพื่อให้เราได้ดูง่ายขึ้น และทำให้เรารู้ว่าตัวนี้เราส่วนมากเลยจะเป็นใช้ในอุตสาหกรรม
ต่อไปนะครับเป็นหุ่น
อ้าวหายก็วันนี้นะคะเราจะพาน้องๆมาดูเรื่องหุ่นยนต์
ไอจี
เอ จี วี ค่ะ
หุ่นยนต์ เอ จี วี เนี่ยปกติเป็นหุ่นยนต์ที่ใช้ในงานอุตสาหกรรมนะครับ ซึ่งปกติแล้วมันจะเคลื่อนที่ได้เป็นแนวตรงหน้าหลัง แต่ว่าทางเราได้ใช้ล้อแบบแมคคาลัมนะครับทำให้มันสามารถเคลื่อนที่ซ้ายขวาได้ด้วยแบบนี้
นี่นะคะน้อง หุ่นยนต์ของเราสามารถเคลื่อนได้ทุกทิศทุกทางจริงๆค่ะ มีน้องคนไหนอยากลองไหมคะ สมมติน้องน้อง อืม โอ้ อ่ะ
นะ
ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูฐานต่อไปค่ะ เป็นฐาน อาร์ เอ็ม อาร์ ซี ค่ะ
ซึ่ง นี่นะครับเป็นหุ่นยนต์ อาร์ เอ็ม อาร์ ซี ที่ทางโรงเรียนของเราได้ส่งไปแข่งขัน และคว้ารางวัลชนะเลิศและรางวัลรองชนะเลิศมาครับ
และได้เป็นตัวแทนประเทศไทยในการไปแข่งต่อระดับประเทศค่ะ ทั้งสองทีมเลยค่ะ ก็หุ่นยนต์ของเรานะคะ จะมีอยู่สองตัวค่ะ มี All Day กับ All Night ค่ะ ที่เราได้ไปแข่ง หุ่นยนต์ของเราเคลื่อนที่ได้เหมือนหุ่นยนต์ทั่วไปเลยค่ะ แต่ว่าต่างตรงที่ว่าของเราสามารถยกขาได้ และผ่านได้ทุกด่าน ด่านกรวด ด่านหิน ด่านทราย เราผ่านได้หมดเลยค่ะ ไม่มีอุปสรรคใดที่ขวางหุ่นยนต์เราได้ค่ะ จึ๊บ นี่น้องลงมา นี่เรียบร้อย ก็เราจะไปฐานต่อไปเลยนะคะ
เข้าไปเข้าไป
เสียงเหนือ
ต่อมานะครับ หัวข้อนี้เป็นหัวข้อสุดท้ายแล้วที่พี่จะแนะนำน้องๆ พี่อยากให้น้องๆดูอุปกรณ์นี้ให้หน่อยว่ามีอุปกรณ์ตัวไหนเสียของน้องๆสองคน นะครับ แล้วก็ทำเป็นว่าดูว่าไม่มี จริงไหม
ก็ไม่มีอันไหนเสียเลยนี่พี่
เหมือนกันหมดเลยนะคะพี่
จริงๆอ่ะในอุปกรณ์พวกนี้มีตัวที่เสียอยู่นะครับ เดี๋ยวพี่จะให้น้องๆดูในอุปกรณ์อุปกรณ์นี้ มันสามารถทำให้ดูได้ว่ามีตัวไหนเสีย เดี๋ยวพี่จะพาให้ดูนะครับ พูดถึงอุปกรณ์
นั่น
ไหนลองดูซิว่าอุปกรณ์ตัวไหนเสียนะครับ
ตัวนี้หรือเปล่าคะพี่ไม่เหมือนตัวอื่น
ใช่แล้วครับตัวนั้นแหละครับเสีย อ่า
อุปกรณ์ในการซ่อมนะครับ เป็นเครื่องเป่าลมไม่สามารถใช้บัตรกีในการซ่อมได้
แล้วถ้าเราใช้บัตรกีจะเป็นยังไงล่ะคะ
เอ่อ
วงจรจะ
วงจรจะรัดครับ จะพังต้องใช้เครื่องเครื่องเป่าลมเท่านั้น
เราใช้พัดลมเป่าได้ไหม
ไม่ได้ครับ
อ๋อไม่ได้แล้ว ก็ วันนี้พวกเราขอจบการพาทัวร์ ก็วันนี้พวกเราขอจบการพาทัวร์แผนกอิเล็กทรอนิกส์ของเราเพียงเท่านี้ค่ะ หวังว่าน้องๆจะสนุกกับการพาทัวร์ครั้งนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ